สักการะเฮ้ยอะไรวะตัวมันเริ่มเลยบ้า
เด้าเหรอ
เฮ้ยใครยืน โอ้โห เจ๊ ว้าวมาแล้วครับผมเอ้ามาอยู่นี่แล้ว โอ้ย
นั่นนั่นนั่น
มัดรวมทรงไทยกลางนาครับทุกคนสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านทรงไทยที่อยู่กลางนาเลยครับซึ่งบ้านหลังนี้เขาว่ากันว่ามีประวัติที่เกี่ยวกับฝังหุ่นและมีหีบเหล็กที่เคยมีร่างถูกเก็บไว้ในหีบนั้นครับประวัติเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงที่แค่คำล่ำลือเท่านั้นนะครับทุกคนแต่ความหลอนเดี๋ยวมัดรวมจะไปพิสูจน์ให้เราเห็นกันครับ ช่วยจูนหน่อย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
<laughs>
จะถึงแล้ว ถึงไหนวะ
ไหนวะเนี่
บีเดินกับใคร
ย
ไหนบ้านวะบี
ถ้ากูเดินเข้ามา
แนทหรอ
กูตกน้ำนะ โห
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยหาบ้านไม่เจอ
เฮ้ยนั่นไงมันมีรูนั่นปะวะ มันไม่รู้อะ
หาหลังคาบ้านก่อน
กูยังไม่เห็นหลังคาสักหลังเลยเนี่ย
อุ้ยยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยสองคลิปมาสนุกนะเว้ยเอาเว้ย
สวัสดีค่ะ
มึงเลงอะไรวะบี
กูกลัวงูอ่ะ
กูก็กลัวเหมือนกัน
เอฟซี ครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุย
กูดูพื้นให้อยู่เนี่ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน
เสียว
กลัวงูบนต้นไม้อ่ะ
สวัสดีด้วยนะสวัสดีด้วยครับ
เฮ้ยเหมือนจะเจอบ้านแล้ว
โอ้โหสัตว์นึกว่าเจองู โอ้
เฮ้ยเจอบ้านแล้วว่ะ
เฮ้ยมีอ่างกุชชี่ด้วยเหรอ
เจอบ้านแล้ว ไม่ไม่ยาก
นี่สำรวจบ้านกันกลางคืนอย่างนี้เลยเหรอ
ยังไงวะ
ไปไปไปโอ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
น่ากลัวดิแล้วคงเอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
อะไร
อะไรอะไร
เหมือนมีเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเห็นแต่ไม่รู้ว่ามึงเห็นหรือเปล่าแต่คนดูเห็นแน่นอนเมื่อกี้กูแพนขึ้นไปเ
ไม่เห็น
แปะกล้วยนะ
พื่อที่จะเห็นตัวบ้านเหมือนมีใครยืนอยู่ชุดขาว
กูไม่เห็นแน่นอนกูมองข้างล่างอยู่
ใช่ไงแต่เมื่อกี้กูส่องกล้องขึ้นไปคนดูเห็นเหมือนกันแน่นอน
เฮีย
เป็นเหมือนชุดขาวยืนแบบเหมือนยืนรอเราหรือยืนมองว่าเราเดินเข้ามาทำไมอะประมาณเนี้ย
ไม่
เฮ้ยอะไร
บ้านหลังมันเริ่มอยู่กลางนา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เสียงอะไร
ไม่เสียงอะไรไม่รู้
อะไรหล่นหรือเปล่า
เฮ้ยบ้านน่ากลัวว่ะ
เพราะว่า
หัว
บ้านมันผุหมดเลยนะเว้ยบี
เฮ้ยทุกคนเห็นลูกตาปะ
แล้วปิ้ง
เหมือนลูกตาปะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหยุด
ปวกอะไรกินด้วย
stop นะเดี๋ยวถ้าเจออีกนะนี่นี่นี่เหมือนลูกตาว่ะ <laughs> เหมือนลูกตาว่ะ
ใจ
ไปไปค่อยๆเดิน นะวิญญาณสัมภเวสีพูดผีปีศาจ หากว่าท่านยังอยู่เฮี้ยนจริงแรงจริงออกมาให้พวกเรารู้เราเห็นเราสัมผัส
ไม่เห็นน่ากลัวเลยครับอุ้ยน่ากลัว
ส่องอะไร
ก็ผมกลัว
ดูดิเขา
มัน
โอ้ยทำไมต้นไม้ถึงมาตั้งอยู่กลางบ้านอย่างนี้วะ
<laughs> คุณไม่กลัว คุณไม่กลัวก็ดูไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แทนไอ้แทนมันมีเสียงเดิน
ได้ยินแล้ว เดินไปเลย ได้ยินตรงไหนบีนำ
เฮ้ย ได้ยินเหมือนกูปะ
เสียงคนพูดปะ
คุณแดดนะคุณแดดนะ
เหมือนพูดหรือคุยกันอะไรทุกอย่างนึงอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสียงใครวะ
เฮ้ย
นี่ไง
แป๊บนึงแป๊บนึงกูไป
ทุกคนเหมือนมีเสียงมีเสียงการย่ำเท้าอยู่ด้านบนหัวเรา
สวัสดีค่ะ พังปะวะ
มึงไม่แน่แต่ แต่กูไม่ไม่ไม่น่าจะเหลือ
แน่นอยู่แน่นอยู่แน่นอยู่
สวัสดีครับ
โอเคไปไปแน่นอยู่นะแน่นนะ
กูจะตกปะ
แน่นนะแน่นอยู่
จะตกปะ
สักราเฮ้ยอะไรวะ มี slow motion ด้วยเฮ้ย โห โอ้โหยืนอย่างนี้จะช็อกเอา
ลงมาลงมาลงมา
ตายแล้ว
ลงมาเร็วเร็วเร็วระวัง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 ้
เฮ ย
มึงขึ้นไปมึงไม่เห็นจริงๆเหรอบี
อุ้ยหันไปเจออย่างนั้นช็อกเลยเนี่ย
กูมองข้างๆอยู่
จะถึงหน้ามึงอยู่แล้วเมื่อกี้
ใครอะ
ไม่รู้มองไม่ทัน
พี่ พี่ พี่
พี่สาว ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมเพราะผมเขายาวเนี่ย พี่สาวใช่ไหมครับ
กูกลัวตกมากเลย
แล้วไม่ประวัติจะไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่มันรู้ไหมเนี่ยกูขึ้นมาแล้วกูส่องเขายืนอยู่ข้างมึงตรงนี้เลย
กูหันมาเห็นพอดีเลย
เฮียจะมาถูเมาอยู่แล้วเมื่อกี้
เหมือนหน้าไม่มีเลย
ฮะมึงจะบอกว่าอะไรนะหน้าไม่มี
เหมือนหน้าไม่มีเลย เฮียจะตกไหมเนี่ย
ไม่ร่วงนะ
แนทให้ดีนะแนทพังนะ
ขออนุญาตขึ้นไปจุดธูปได้ไหมคะ
ครับเราขอเลขเด็ดหน่อยนะวันนี้นะทุกคนรอเลขเด็ดอยู่นะครับนะเข้ามาแล้วก็ให้รางวัลเราด้วย
ใช่ เป็นคนละวันกัน
บีกูขอพูดหน่อยได้ป่ะ
ลงไปก่อนดีกว่า
เมื่อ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 สักปีที่แล้วกูจำได้ว่าที่เนี่ย
ไม่ดีเลย อ่า
มันมีงูเขียวตัวยาวและใหญ่มาก
ไหน
มันอยู่บนขื่อเนี่ยมันอยู่บนบนนี้แหละ
อุ้ยหลังมันเริ่มเลย
ไปเกิดใหม่แล้ว
แต่ก็ให้ระวังหน่อย
มันไปเกิดใหม่แล้วไหมเนี่ย
กูโอ๊ยกูกลัวมันทำพันนี่ไงเหี้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง แม่งเปิดต่อหน้าเลย บีเดินเข้าไปเลยจะได้รู้ เฮ้ยเป็นลักษณะเหมือนเตียงนอนกำลังเอียงอยู่ ดูนี่มีใครปะ
ไม่มี
อ๋อแล้วมันปิดเปิดได้ไงวะ
เหม็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีกลิ่น
เหม็นเลยวะ
กลิ่นเน่ามาก ต้องมีอะไรตายอยู่ที่นี่
อุ้ยเหม็นว่า
หรือว่าไอ้งูตัวนั้นมันตายแล้ว ไว้อะไรให้มัน
อุ้ยงู
อะไร
งู
เฮ้ยงูจริงๆด้วย
งูเลยวะ
พี่นี่งู
งูงูเหลือม
งูเหลือมหลามบีไม่ใช่เหลือมหลาม
เฮ้ยมันติดข่าย
ดูหัวมันดิ
ไอ้สัสเลยไอ้เล็ก
ใครมาลอกข้าววะโอ้โหดูดูดิ
อุ้ยมีเสียงหัวเราะ
ตัวมันเริ่มเลยบ้า
มันเน่าอ่ะ
เฮ้ยใครยืนเชี่ยตกใจเลยอะ
ไอ้เหี้ยบีแล้วนะ
โอ้โห
มึงจะมาทำกูทำไมมันอยู่นู่น
เฮ้ย
กูก็เสียวงูอยู่เนี่ยดูดิโอ้ท่อนมันเลอะเลย
น่ากลัวจะตายเลยเนี่ย
พี่ดูท่อนงูดิพี่สารคดีต้องเข้าแล้ว
งูก็น่ากลัว โอ้ยขอบคุณครับปันเน่งสิบดวงครับ
แล้วกลิ่นแรงมาก
ขอบคุณครับ
กลิ่นอย่างเหี้ย
โอ้ยคงเหม็นนะดูงูเน่าตัวเริ่มเลยอะ
ไม่ดีกว่า เหม็นเกินว่ะ ขอหวยขอหวยต้องงูเลยเพราะว่างูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเลขเลขอยู่แล้ว
เอ้ย
เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอยู่แล้วเว้ย
ตอนแรกกูนึกว่าเชือก
กลิ่นนี้เข้ามาคิดว่าคน
กูก็ไม่ได้ทันเห็นถ้ามึงไม่ถ้ากูไม่เล็งว่ามันเป็นหัวน่ะกูก็ไม่รู้ว่างูน่ะ
กลิ่น
โอ้โห
แต่เดี๋ยวก่อนอ๋อแสดงว่างูติดตะข่ายแล้วออกไม่ได้เว้ยพี่ พี่ดูดิมันเป็นการซากเน่าตาย
เอ้ย
มันเป็นโอ้โหแล้วความยาวไม่ต่ำกว่าสามเมตรเดี๋ยวก่อนกูหาดูดีๆก่อนแป๊บนึงนะ
หูใหญ่จริง
เฮ้ยเนี่ยพี่
งูมันตายยังวะ
เฮ้ยมึงตายยังวะเนี่ย โอ้แต่สภาพนี้ไม่น่าเลื้อยได้แล้วนะเว้ย
อุ้ย
เดี๋ยวกูขอปักให้ได้ก่อน
น่ากลัวแล้วเหรอ
อ่ะได้แล้ว ปักที่ล่างเขาเลย
ไหน
นี่
อ่าเนี่ย
นี่นะครับนะเราจุดไว้แล้วนะพี่นะ
โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปไปกันต่อพี่
โอ้ เดี๋ยวกูหายใจเข้าไปที มึงเห็นอะไร
เหมือนมีใครเดินไปตรงทูบเราอะ
ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
ลองเดินไปดูดิ
ดูนี่ไงมีที่ไหนอะไรเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้วให้กูเข้าไปอีกแล้ว
อุ้ยปีฟูด้วย
ไอ้แรกแต่กูอยู่ไหน
เมื่อกี้เนี้ยตอนที่กูเดินมามันเหมือนมีใครกำลังอ้าว อ้าว
เฮียจังหวะซื้อ
เฮ้ยทูบคว่ำอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทูบคว่ำทูบคว่ำ
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
อุ้ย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 
ทูบคว่ำทูบคว่ำแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊ะ อันนี้อีกอันนึงไหมเนี่ย
อะไรอะ
โอ้ไม่ใช่
มาแป๊บนึงนะบี
อ๋อเป็นทูบที่เป็นเลขเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
เอออะไรวะ
มันขยับปะ หรือว่ามึงจับเมื่อกี้ปะ
ไม่ใช่กูกำลังตั้งเลขอยู่
ดีๆนะอย่าให้ทุบล่วงเอ้ยไอ้แนทเฮ้ยแนทถูกกู
เฮ้ยขยับแล้ว
ถูกถูกกูถูกกู
กูรู้แล้วแล้วมันเลื่อนไปได้ยังไงอะตัวงูอะ
เฮ้ยเห็นงูแล้วขนลุกว่ะ
เฮียมันเลื้อย
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ พี่มันเลื้อยมันเหลือมันเลื้อยหลบอะ
ไปเอาทูบกู
ทูบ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 ความแล้ว
เฮ้ยมันขยับเลย
เฮ้ยเลื้อยเหรอ
มึงก็มือไปอีก
เขียนกูเขียน
ผีงูผีงูผีงู
เขียนเขียน เออ
อย่าให้ลูกผลักนะ
เออ
เลขเด็ดเราอยู่ในนั้นนะ
เออเออ
เลขเด็ดเราเราอยู่ในนั้นอะไร
เดี๋ยวนะ
หยิบมาหยิบมาดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ตกใจ เฮ้ยบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บี้บี้บี้งูมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยงูมันตายแล้วมัน
งู
ไอ้เหี้ยมันตายแล้ว
งูขยับเลย <laughs> งูขยับได้นะ
ลูกอะไร
สัตว์กูก็ลุกหมดเลย
มันตายไปแล้วนะ
คนกูลุก เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไป
งูมันเสียชีวิตไปแล้ว
กูยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย กูยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
ทูบทูบทูบอยู่ไหน ค่ะ
เกือบแล้วถ้าหายไปนี่ ใจเย็นนะ
เหี้ยกูมีอารมณ์โอ้โหอากาศไม่บริสุทธิ์ เห็นไหมได้ยินเสียงผู้หญิง
ตอนนึงดิ
เห็นไหมกูได้ยินเสียงผู้หญิงดูในห้องน้ำดิ
ไอ้เหี้ยกูก็ได้ยิน ไอ้สัตว์แล้วมันตาย ไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรกันวะ
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้พี่กูแย่ไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์งูพอนะตุ๊กแกไม่ต้องแล้วนะ
งูผีงูผี เฮ้ยแล้ว ผีไม่มาเลยวะ
อีมึงไม่ลงไปข้างล่างเลยมึงจะลงข้างล่างอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองอะไรนะ
ก็เมื่อกี้
ตอนนี้เราหาไอ้ตรงเนี้ยหาที่ปักดีๆก่อนดีกว่าพี่เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเขาต้องรอเลขงั้นไปห้องนู้นกันต่อ
ห้องไหน
นู่นห้องนู้นมีหีบ
ไปได้เหรอ
เดินได้ดิ แล้วมึงดูงูด้วยนะ กลัวนะ ก้มไปก้มไป อึ๊บ เสียงอะไรอ่ะ มึงดูหัวด้วยนะเว้ย
เฮ้ย เกลียดแบบนี้มากเลย ไม่เฉยแฉะ
ดูบีไม่ได้ดูผีเลย
ไม่เยอะ
นี่ไงห้องนั้นแหละกูจำได้
เจ้าชู้ว่ะ
ห้องไหน
คุณ
ห้องหน้าเราเนี่ย
คุณผี อย่าไม่เอาสิเราไม่เจ้าชู้สิ
เขาเคยมีการแบบไม่รู้ว่าเป็นการนำร่างไว้ในหีบหรือเปล่านะไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แปลก บ้านนี้เขาเขาจะเก็บของที่แบบ
อันนี้เป็นแบบซากผีเสื้อ
เขาเรียกของเก่าๆ เออใช่ เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงใครอะ เสียงมันมาทางเลขทูปป่ะวะพี่
ใครคะ
เสียงใครอะ
เขาทาบ้านสีแดง <laughs> หรืออะไรวะสีแดงอ่ะ เฮ้ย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 
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
นี่หายไปแล้ว
ค่อยๆย่างเข้าไป
มีแสงเขียวๆ เฮ้ยเจอกระถางทูบ
เมื่อกี้นี้เหมือนเป็นลักษณะ กูหันมาแล้วเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแสงเขียวๆแกแป๊บนึง นะ แล้วดับไฟดิ มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
มันคืออะไร
กูก็ไม่รู้
ดูดิ
มันคืออะไรวะ ดูไม่อะไรอ่ะเจออะไรกันอ่ะ
เฮ้ยบี
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
มันมีแสงมาจากตรงนี้
นี่อะบี
อ๋อแสงเมื่อกี้เหรอ
อันนี้มันคืออะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ชุด
เป็นชุด
ชุดหุ่น
เป็นชุด
อุ้ย
บีนั่นไงหุ่น หุ่นพันสายสิญจน์อยู่บีหยิบดิหยิบถึงไหม
อุ้ยอุ้ย
ถึงไหมไม่ถึงกูหยิบให้ มันเป็น
อุ้ยเหมือนโดนเล่นของอยู่ป่ะ
พันสายสิญจน์ไว้
เป็นดิน อุ้ย
ใช่
เฮ้ยพันสายสิญจน์
มีผมด้วย
มันเป็นดินป่าช้าแล้วแบบมีส่วนผสมทั้งผมทั้งเศษตะปูเป็นเศษขี้เล็บเป็นอะไรเกี่ยวกับทำคุณไสยหรือเปล่าไม่รู้นะพี่
อุ้ยเอาแล้วโหบ้านหลังนี้ โอ้โห เจ๊
ใจเย็น
โอ้โห
ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่เอา
มึงถือของเขาแล้วอะพี่
ไม่เอา
มันไม่เอาไม่ได้แล้วเขาออกมาแล้ว
ไม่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  ไม่โอ๊ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไป
ต้องเอาไป
อาละวาดแล้วมึง
อุ้ย เอาไปให้ไปตรงเลข
ไปไปไปตรงนี้ไปไป
เอาไปตรงเลข
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เนี่ยนั่งตรงนี้เลย เนี่ยนั่งตรงนี้เลย ไปดูทูบไป
อ๋อ เมื่อกี้เราไม่มีแสงออกมาจากหุ่น ฮะ โอ้โห อะไรอ่ะ
เขาล็อกไว้ไอ้แนทกูไม่กลัวเอาแล้ว กูไม่เอาแนท
อะไรบี
ไม่เอา
จะได้แล้วตัวที่สามจะออกแล้ว
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
อย่าเพิ่งตายตอนนี้เดี๋ยวค่อยตายทีหลังมันจะออกแล้วนะเว้ยนิดเดียวเองเนี่ย
เขาล็อก
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
อุ้ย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 
ไอ้แนทออกมาออกมาออกมาใจเย็นแนทออกมาแนททุบยังได้ทุบยัง
อยู่กับแนทอยู่กับแนท
แนทได้ทุบยัง แนท
อ้าว งานเข้าแนท
กูกลัวกูช็อก แนทออกมา
แนท
เร็วตัวที่สามมาแล้ว
แนทเป็น
ไอ้แนท กูจะช็อกแป๊บนึง
อะไรวะมันเลขไม่ชัดว่าตัวสุดท้าย
แนทไม่เห็น
ไม่ต้องดูให้เขาดูส่องส่องให้เขาดู
มาเลยมาเลยเข้ามาส่องเลยเข้ามาส่องเลย
ให้เขาดู
เร็ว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 
ไหน
นี่ไงนี่ไง
เอาทุกคนดูเอา
ไอ้สองตัวบนชัดมากไอ้ตัวที่สามนี่หรือว่าตัวเดียวกับตัวข้างบนวะ
เฮ้ย เอาเลขเหรอ อ่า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 
เอาทุกคนแคบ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 
แคปหน่อยนะพี่นะแคปหน่อย
ตายแล้วจะตายแล้ว
แคปหน่อยครับ
โหปักอยู่ตรงไอ้นี่เลยคุณใสเลยนะ
แคปหรือยัง
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าใครเห็นเลขอะไรนะครับผม
ไอ้แนทไอ้แนทไปใช้กู
ในนี้ปลอดภัยอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้แนทกูเปิดไม่ได้กูไม่มีก่อน
โดนล็อกแล้ว
มึงดูรอบๆมึงก่อน
ไอ้แนทมาดูเลขก่อน กูไม่มีก่อน
นะ
กูไม่มีก่อน
อ๋อไม่มีก่อนหรอ
มาดูเลขก่อน มาดูเลขมัน
ได้ยังตัวที่สาม
อุ้ย โอ้โห
โอ๊ยเหี้ย โอ๊ย
ล้ม
เอ้ามีอะไรนะกูไม่เห็นขอโทษ
ล้ม ล้ม
มึงร้องเหรอ
ล้ม
หัวขมำไปแล้วเมื่อกี้ ดีนะมีโซฟาอยู่ ไอพี่เขียวๆตามมาอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเขียวๆเออ
ไป ไปเลขอะไรไม่รู้ทุกคนแคปดู
คลิปนี้ถูกตัดมาสิบสามนาทีกว่าเลยเว้ยโอ้สุดยอดเลยอ่ะสนุกมากทุกคนขอกระโหลกให้กับมัดรวมนะครับสำหรับบ้านไทยบ้านทรงไทยกลางนาครับผมเป็นบ้านที่อยู่ในทุ่ง แน่ๆขอกระโหลกเลยครับทุกคนเนี่ยทุกคนมันเป็นบ้านที่อยู่กลางนามันไม่ได้มีประวัติที่แน่นอนครับแต่ปรากฏว่าเจอหุ่น เป็นเหมือนคุณไสยครับเป็นเหมือนก้อนดินที่ถูกมัดด้วยสายสิญจน์ครับไปเจองูเน่าอีกโอ้ สุดยอดเลยอะเจอหลายเหตุการณ์มากเลยครับน่ากลัวแล้วก็เจอเป็นผีผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงโอ้โหสุดยอดครับสนุกมากเพื่อนๆสามารถไปรับชมเต็มๆได้ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผมมัดรวมคนเป็นผีครับสนุกครับผมสนุกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบพระคุณคลิปจากมัดรวมด้วยครับผม นี่คือเด็กผีหลงครับเพื่อนๆบ้านพักคุณครู สถานที่แห่งนี้เป็นบ้านพักครูที่เคยมีเหตุการณ์ครูเนี่ย มาผูกคอตายที่ใต้บันไดครับเฮ้ยคุณคุณ และใช้กลองเนี่ยเหยียบขึ้นไปผู้โอ้โหไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ผมว่าผู้ชายถ้าอย่างเงี้ยแต่บ้านพักครูเนี่ยเขาว่าเฮี้ยนและผีดุมากๆเลยครับผมซึ่งปัจจุบันเอาไว้เก็บของแล้วเป็นที่เก็บของไปแล้วอ๋อ พร้อมแล้วไปรับชมกันครับ เงียบกิ๊บ
ไป
อ๋อโอเค
อ่า ฝากดูด้านแชะมึงได้ยินเสียงปะ
ฟังดิ เสียงกลอง
ไปเป็นเสียงกองตีไปทางไหนบ้านนี้
ใช่
เป็นเสียงกอง
เพราะตรงนั้นมันมีมันเป็นคลังเก็บอุปกรณ์หลายอย่างที่นะ
อือหือ
ใช่ อ่ะไป ค่อยๆเดินไป
สวัสดีครับ
อะไร
อะไรแบบๆพวกเห็นปะ
กูเห็นมันเป็นขาเดินขึ้นไปกระไดเมื่อกี้
ใช่เหมือนกูเลย
เออแต่ว่ากูหันกล้องมาไม่ทันนี่คือประเด็นเลย
สวัสดีครับ ได้
โอ้ยจะเป็นหนาวละ
บันไดดิ
ยี่สิบแปดองศาไป
เดินขึ้นไปแล้ว
นั่นไงมันเหมือนมีขาดำๆเดินขึ้นไป
ไอ้นั่นเดี๋ยวนี้มานี่ กูเห็นเป็นขาเดินขึ้นกระไดไป
ใช่
เมื่อกี้
เดินขึ้นไปชั้นสองอ่ะ
เออ
สวัสดีครับ
ไปขาเดินนั่น
คุณครูพละหรือเปล่าครับ มาเยี่ยนตายเลยนี่ครับ
กูกินข้าวสองทุ่มนี่นะ
เนี่ย เขาปากส้นตีนอย่างเงี้ยก็เลยไปถามเขาอย่างนั้น
เขาจะได้รู้ไง
เอ้ยเป็นนี่ เป็นนะนะ
ต้องมีวิชามาก่อนถ้าไม่งั้นทำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่กูว่าเป็นถ้าไม่เป็นคือจะตีไม่ได้แน่นอนร้าน
ว้าวมาแล้วครับผมนี่ไงผมว่าครูผู้ชาย
เห็นกูว่าเฮ้ยนั่นจะวิ่งออกมาจะวิ่งออกมามึงอย่าวิ่งออกมาอย่าวิ่งออกมาอย่าวิ่งออกมา
อ๋อพี่ณัชพรสวัสดีครับ
อย่าวิ่งออกมามึงต้องสู้มันมึงต้องสู้มัน เขาเรียกประชันกองเขาเรียกประชันกอง
มีน้ำใสสวัสดีครับ
ว้า
เฮ้ย
ให้มันตีคนเดียวเหรอเฮีย
มาตีแบบเด็กฝึกหัดกูเอง
เออเอามึงตียังไงวะ
เอากองมา แข่งกันเลยมา ถ้ามีดินนะดินน้ำมันหรือกล้วยนะ
มันจะอยู่เลยใช่ไหม
โอ้โหแม่งสนุกมาก ทำได้เปล่า ทำได้เปล่า
คลิปแรกครับพี่คลิปแรก อะไรอะไรอะไร
เชิด
มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไปกองขึ้นมา
เชิด
สั่งผี
ไม่ต้องหนี
ไม่หนีกูไม่หนีเลย
มาใกล้กู
กูมาใกล้มึงเลย
ทำได้ป่ะ นั่งงง
มันงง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 
งง งงไอสัตว์ที่ไม่เป็นงง งงเพิ่งป้าเพิ่ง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 ป้าป้าป้าเพิ่ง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 ป้าป้าอย่างงี้ควาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวมาอยู่นี่แล้ว
ไอ้เชิด ไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่กับมึงไอ้เชิด ข้างหลังมึงมึงดูมันนี่เลยเชิดมันตีอยู่ข้างมึงอะ มันตีอยู่ข้างมึงอะ
นี่มึงสั่งน้ำพ่อมึงเหรอ
มึงเรียกให้มันมานั่งดูมึงอะมันก็เลยมาดูนี่ไง
ทีนี้พอสอนไปกูว่าสนุกตีทั้งคืนแน่
ใช่
อ่ะมึงถือเดี๋ยวกูเล่นกับมันเอง เอาใหม่นะนักเรียนฟังครูตีนะ
กองอันนี้ปะที่เขาเหยียบไปขึ้นไปทำ เฮ้
มือมันต้องหนักแน่นเวลาตีอ่ะ
<laughs> ดวลดวลศึกดวลกองกับผีครับผมพี่นนท์สวัสดีครับ
มึงไม่ว่ากูขึ้นไปสอนตัวตัว
อืมว่าอยู่
ถือดิ
มึงต้องไปเคลียร์กับมัน
มึงถือดิ
คลิปนี้น่าจะ
กูถือเอง
เดี๋ยวกูขึ้นไปหวดแม่ง
โอเคเพื่อน
สร้างความเฮฮาให้กับพวกเราได้
กูขึ้นไปหวดแม่งเองตีโง่อย่างนี้มึงขึ้นมึงกูขึ้นเอง
ระวังนะระวังหงายท้องนะตรงนั้น
แม่ง ตีโง่ตีโง่
เดี๋ยวกูดูเลยให้เพื่อน
เออเดี๋ยวกูขึ้นไปตบแม่งตีโง่
จัดการเลย
โคตรพ่อโคตรแม่งอยากเรียน
เรื่องทั้งหมดไปแล้ว
สวัสดีครับคุณต้าคลิปแรกครับผม
กูว่าแล้วทำไมโง่
คุณช้างสวัสดีครับผม
กูว่าแล้วทำไมโง่ มึงใช้กองแบบนี้ มันจะตีเข้าได้ยังไงล่ะไอ้ควาย กูขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยแต่กูไม่เจอ เออ ไอ้แนท ยังยังยัง ไอ้แนท มึงตีไม่เป็นมึงยังตีนึกกูลงไปตบแม่งเลย
สวัสดีครับพี่ชูสวัสดีครับ ปานิ่งสวัสดีครับ
กูว่าแล้ว ไอ้แนทกูว่ามึงลองรอบที่กูหวดหัวมึงแน่ล่ะ ยังกูพูดมึงยังไม่หยุดอีกนะ พ่อ พ่อ
เอ้าอะไรอ่ะ
ครับ
จิตไม่ดีไง จิตมึงไม่ดีไงเหี้ยนี่มันโดดใจเลย
ครับ
เฮียขำพับเลยเฮียเป็นสามเหลี่ยมเลย
นั่งพับเพียบคนเพี้ยอะไรลงบันไดพับเพียบ พระอาจารย์เขาสอนเรื่องจิตอ่ะ
ไอ้ตีเมื่อกี้
เฮียใครวะ
เฮีย เฮียอยู่นี่ครับ
แม่งตีเป็นพาเลทเลยเฮีย
เฮียมาเว้ยเฮียมา
สัตว์ตีไม่ดูเลย
ยังไงเหี้ย โอ้ยปวดจริง
จิตจิตมึงไม่ดีเห็นไหมแค่จิตมึงด่ากูน่ะ
ไม่รู้
เห็นไหม จิตไม่ดี โอ้ยเฮียนี่ก็
เฮียใจเย็นเฮียใจเย็น เฮียใจเย็นเฮีย
มึงไปห้ามเขาดิมึงห้ามเขากูเจ็บเลย กูขากูพับเลย ใจเย็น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 
จะหลอกดูแล้วนะกูคุยอยู่
ใจเย็นพ่อใจเย็นไอ้ไอ้นายห้ามเขาห้ามเขา กูไม่ไหวแล้วมึงรู้ว่าพ่อเป็นเรื่องเก่าอ่ะ สู้สู้ซาซาละปาตะกาปาตะกี้สู้สู้ซีซี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดหมด
จะเล่นเหี้ยอะไรล่ะ
สะสมมาทั้งปี สี่ห้าหกปีจบ หมดเลย หมดเลย สี่ห้าหกปีที่สะสมมาว่าโหดมากผมหมดเลย
เราจะชงแต่กูเนี่ยสี่สมัยซ้อนนะ
โอ้โหธรรมดา
อืม
ที่ไหนว้าย
ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปสี่
อยากจะเล่าอีก เขาไม่ถอยกี่นะ โอ้
อะไรวะ อ๋อเต้นเหรอ ผีเต้นชีเดอร์ผีเต้นลีเดอร์
ไม่ต้องตกใจ มึงสังเกตดีๆพอกูตีมันเต้น ชาติก่อนเราเคยคู่เคียงเก็บดอกไม้เริ่มต้น แต่ว่าเราสองคนนะในคนไทยใส่บาตรลวงทาน มึงขึ้นไปดูดิมึงขึ้นไปดูมึงพาขึ้นไปดูอ่ะเสียงกล้องมาจากข้างบนมึงพาขึ้นไปดู
อ้าว แล้วเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างไม่เหรอวะ
มึงพาขึ้นไปดู อ่ะนี่ถือกล้องไปถือกล้องไปมึงก็ให้ดู
สวัสดีครับ นี่พี่เสียงกลองกำลังที่มันเคาะอยู่มันคือเสียงกลองที่มาจากเสียงนี้ มันมาตั้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู สวัสดีครับ เฮ้ยข้างล่างปลอดภัยนะเว้ยเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนเดี๋ยวดูข้างบน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนข้างบนไม่มีไข่ตุ๊กแกอีกแล้วว่ะ
ไข่ตุ๊กแก
กูขึ้นมาทีไรกูเจอแต่ตุ๊กแกเนี่ย
ไข่ตุ๊กแกเป็นไงวะ
ตัวปะวะ แต่มีไข่ ผมเดินคงจะไม่ทะลุหล่นลงไปอย่างแน่นอนใช่ไหมพี่
แล้วดูดิ
สวัสดีจ้าพี่จิรศักดิ์
เป็นกองโยนลงมาแล้ว
โอ้ย
คือ นั่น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 นี่นั่นนั่นนี่ เฮ้ย ตัวเดียวกันปะวะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูเจอคอมเมนต์นี้กูแม่งขัดไปเลยวะ
ทำไมวะ
อย่าไปเหยียบสมุดเก็บสมุดหน่อยมันบาปมากๆจริงๆลำพังอะพี่ตอนสมุดวางอยู่ดีๆไม่มีใครเขาเหยียบพี่แต่พี่ต้องเข้าใจว่ามันบ้านร้างมันรก
โอ้โห
มันเลือกอะไรไม่ได้ผมจะไปเดินเก็บผีช่วยเก็บงี้พี่คิดว่ามันสนุกไหมล่ะ อ่ะถ้าพี่รู้สึกว่าพี่บาปกรรมพี่ขี่รถมาหาผมที่นี่ผมส่ง location ให้นะครับพี่มายืนเก็บเดี๋ยวพี่ไปวิ่งผมให้พี่สามหมื่นเลย มา
คอมเมนต์เนาะ
ไอ้นั้นไม่มี ไม่มีไม่มี
สวัสดีครับ
ไม่มีกูดูทั่วแล้ว ไม่มีกูดูทั่วแล้วไม่มีจริง ก็มันไม่มีก็กูดูแล้วเนี่ยว้าย
นี่อะไรวะเฮ้ยอะอะไรอ่ะ เอ๊ะ
ว้ายว้ายว้าย เฮ้ย ไอ้นัท มันเป็นร่าง โผล่มือยื่นเข้ามาเว้ย
ระวังนะเว้ยเพราะว่ากูไม่รู้ว่าเขาใช่ดวงวิญญาณดวงเดียวกันหรือเปล่ามันเริ่มมันเริ่มแรงขึ้นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้นัทเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่วิ่งไม่วิ่งกูจะไม่วิ่ง ไม่มีไม่มี ไม่มี ให้ดูจะได้ไม่มีใครหนีไม่มี ไม่มี ดูมุมกว้างนี้นะทุกคน ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครไปไหน ไม่มี เฮ้ย ไอ้นัท ไม่มีว่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามึงเห็นอะไรอ่ะ
ตอนนั้นมันเป็นร่างพุ่งมาใส่กู
มึงบอกตัวให้ดีนะเว้ยมึงบอกว่ามีคนตายนะเว้ย
เฮ้ยกูว่าเริ่มแรงหรือว่าเขาเริ่มโมโหวะ
เริ่มโมโหที่เราเป็น
ไอ้แนท เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามันแรงไปว่ะ ใครต่อกู กูบอกเลยว่าเสี่ยง กูพูดเลย
อื้อหือจบไปครับผมกับคลิปแรกทุกคน คลิปแรกเด็กผีป่ะ ไม่รู้ว่าใครเคยดูคลิปนี้แล้วหรือยังนะทุกคนผมเอาคลิปเอ่อค่อนข้างเก่ามาหน่อยเพราะว่าเอ่อผมดูแล้วมันน่าจะสนุกดีครับผม สนุกสนุกสนุก YouTube และ Facebook ให้กะโหลกกับความหลอนในคลิปนี้หน่อยครับผมทุกคนครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะดูให้มันสนุกสนุกไปนะครับดูแล้วมันคลายเครียดดีอย่าไปซีเรียส อย่าลืมนะครับ ผมไลฟ์สดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะทุกคนแบงแจ้งก่อนเผื่อใครเข้ามาใหม่เชิดมาบ้านพักคุณครูที่มีการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายของตัวเองครูไม่รู้ว่าผิดหวังเรื่องอะไรครับแกไปฆ่าตัวตายอยู่ตรงใต้บันไดนะครับใต้บันไดตรงเนี้ยนั่นแหละครับผมโดยใช้กองเหยียบขึ้นไป นี่แหละครับผมมันก็เลยเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้และก็กลายเป็นที่เก็บของไปแล้วบ้านหลังนี้ครับน่าจะเป็นบ้านพักครูนั่นแหละเออก็บ้านพักครูพูดไปแล้วนั่นแหละครับผมขอบพระคุณคลิปจากเด็กผีหลงครับผมขอบคุณครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมลงทุกวันเลยครับขอขอบคุณจากใจจริงๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ